I will control you now that I own you. Pushing insanity fearlessly on. I will control you now that I own you. I wanna, I wanna, I wanna, wanna live this life.
แล้วก็อยู่กับ
ไอ้จุด
ไอ้เพนกวิน
แล้วก็อยู่กับกะเพรา
ฮัลโหล
แล้วก็อยู่กับพี่แบงค์นะฮะแล้วก็อยู่กับเปรมขอเสียงหน่อย
สวัสดีฮะ
เสียงเสียงเสียง
เสียงที่ต้องมาจากหัวใจ
เสียงอ่ะ มันยังเล่นได้ครับพี่ โอเคก็วันนี้เราอยู่โปเกมอน part ที่45 46นะครับผม
46แล้วครัช
ครับผมก็วันนี้หญิงคอมพัง
ไม่ได้เล่นนาน ก็ทุกอย่างแม่งสิวิไลขึ้นสวยงามและอลังการมากครับบอกเลยฮะ
อลังการงานไม่สร้าง
แม่งสวยมาก
เฮ้ยงานสร้าง
แม่งสวยมากจริงๆครับ ผมเข้ามาแล้วงงฮะตกใจมาก
เอา ชิบหายเลยวิธีทำเครื่อง ผลิตมิววันนี้จะมาหาของทำเครื่องผลิตมิวนะครับ เราจะผลิตมิวทูกัน
ใช้อะไรบ้างครับ
น่าจะเพชร obsidian แล้วก็ถังน้ำกระจก
เยส
ประมาณนี้แหละที่ผมจะน่าจะจำไม่ผิด
เดี๋ยวผมลองดูก่อน
โอเค
มันชื่อว่าอะไรอะครับเครื่องผลิตมิว
เพชรไม่อยู่ 5เมตรฮะ
ต้องหาเพชร
เพชรไม่อยู่ 5 เมตรพี่บอสพี่บอส
กรรม
โอเคเดี๋ยวเพชรต้องเก็บไว้ต้องไปหา obsidian ขอเพชรเพชรอยู่ไหน
ไปสู้ได้ไงวะเนี่ย โอ้โหสุดยอด
อยู่อันบนฮะ
เอามรกต2
อือ
เม็ด
มรกต2 เม็ดด้วย
นี่
อือโอ้โหดูตี
โอ้โหมรกตด้วยเหรอพี่
ชิบหายแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาเมืองโอเค
ไม่เกี่ยวไม่มีเพชรไม่มีเพชรเอามรกต 2 เม็ด
เรียบร้อยครับ
ใช่มรกตโอเคมันก็เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองนะครับไปหาของทำผลิตเครื่องมิวทูกัน
ตายหมด
เอาละดูดิเราจะทำเครื่อง
ผลิตเค รื่องมิวทูนี่เป็นไงล่ะครับ
ก็คล้ายๆมีทูมีทู
เอ่อ
เคยฟังว่า
<laughs> มันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะ
อ๋อเข้าใจแล้ว มันเอาไอ้นี่ใช่ไหมะมันเอา fossil machine มาทำเป็น
เดี๋ยว
green tank อ๋อ
เฮ้ยผมเจอตัวเลือดสีแดงอะครับ
นี่เองนะ
เฮ้ยบอสแดงเอาเลยลุยเลย
ชื่อแดง
ตีเลยตีเลย
กะเพรา ตีเลย
แน่ใจผมปล่อยเต่าเน่า
เอ้ยเจ้า
เออจะ
เอ้ยกะเพราพี่ขอเดินออกไกลๆก่อน
เดี๋ยวได้ครับ
<laughs> เอ้ยมันมีอุณหภาพร้ายแรงมากแล้วก็เจอตัวที่มันเป็นกระทาด้วยครับ
พี่เป้ไอ้เครื่องฮิวทำไงอ่ะ
จะเป็นมอนเทอร์ก็ไม่ใช่
เครื่องฮิวทำไงเฮ้ยพี่เคยสอนแล้วไม่เหรอในคลิปอ่ะในคลิปสอนทำของอ่ะ
มัน
เคยสอนแล้วนี่
นี่จำไม่ได้แต่ยังไงนะ
กลับไปดูคลิปนะกลับไปดูได้นี่ ยอดจอแล้วไปดูซะ
แล้วบ้านเราอยู่ไหนวะ
ตอนนี้ไอเพนกวินว่างมากนะครับ ไม่มีอะไรทำเลยครับ
โอเคผมจะขุดเหมืองครับ
ไฟผมอะ
บ้านแม่งก็เสร็จแล้ว
บ้านบ้านเสร็จแบบสมบูรณ์เลยแหละครับ
ใช่ ไปหาของทำมิวทูกันพี่มีมิวทู
ได้ครับผม
มีทูเฮ้ยอยู่ใกล้กับกะเพรานี่หว่า ออมครับออมครับเดี๋ยวอยู่ใกล้กะเพราครับ
เออทำไม กลัวผมทำไม
โอ้เต่าเน่า
กลัวผมทำไมเนี่ยโอ้โห
ตอนนี้ทุกคนตอนนี้ไม่มีใครคบน้องกะเพรานะครับหนีหมดครับ
เอาโอ้ไม่ต้องห่วงตอนนี้ตอนนั้นผมตายอยู่ครับ
โอ้โหเดินเข้าก็ใครไว้แหละกะเพรากะเพราเมื่อไหร่เต่าเน่าจะออกทันที
อภัย
แหมผม
ไอ้กะเพราเน่า
ก็ไม่ใช่คนโหดร้ายอะนะเอ้ยกะเพราและผัดใหม่นี้กำลังอร่อยนะครับ
กะเพราเน่า
เน่าผัดอร่อยป่ะ เฮ้ยต้องลองพี่เป้ต้องลองต้องลอง
ใช่เฮ้ย ตัวใครขี่ได้ด้วย
ใครจะขี่กันครับ
นะ
โอเคเราจะไปขุด
ผมหนีพี่กะเพราละไปละลาก่อน
เอ้าชิบหายโปเกมอนตายไม่อยู่มา
จะ
มีทู
ตัวอะไร
โอเค
มีทูมีทูเกิดอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านเราแล้วนะครับ
กะเพราว่าโอ้โหบ้านนี้เสร็จแล้วสบายไม่ต้องสร้างเองแล้ว
ใช่ ไม่เดี๋ยวผมหาสร้างบ้านใหม่เองก็ได้โด
โอ้โห
โอเค
โอเค
วันนี้เราจะพักเรื่องโปเกมอนแล้วเราจะมาใช้ชีวิตแบบ survival นะครับ
ยังไงวะ
ยังไงครับ
ก็
survival
ก็แบบว่าดำรงชีวิตตามธรรมชาติยังไม่ต้องเวลเกี่ยวกับโปเกมอนนะครับ พยายามคือแบบว่าขุดบ้านเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ขุดบ้าน
ขุดเหมือง
บ้านเลยล่ะ
แบบว่าเออพวกขุดเหมืองขุดดินมาทำบ้านเออประมาณนี
อ๋อ้ขุดดินมาถมบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็ให้บ้านมันพังเออ
เออนั่นแหละ
งั้นผมจะอยู่ที่ด้านบ้านผมอ่ะพี่ก็พอพูดอย่างนี้มัน
อืม
นั่นแหละใค
กลับบ้านครับต้องกลับบ้านครับอย่างเงี้ย
รไม่อยู่บ้านก็ระวังตัวไว้เลยกันนะ
เอาละระวังอาเบะกะเพรานะ
เอ้า
เนี่ยผมยืนถือดาบเลยนะ
โอ้โ
ระวังขุดทอง
เฮ้ยถือ
ห
ในบ้านนะครับ
ระวังกะเพรานะเว้ยกะเพราจะเป็นอาเบะแล้วระวัง
โอเคแล้วเราก็เลื่อนอ๋อโอเคเยี่ยม เอ้ากำ
กะเพราไม่ได้เล่นนานเลย
ใคร
<laughs> คงจะเป็นไง
แห้งแห้งอยู่อะลืมครับ โอเค
มึนเหมือนกันครับผมก็เองก็มึนนะตอนเนี้ยครับ
มันเริ่มแบบมึน
เดินเข้าป่าแล้วหาทางกลับบ้านไม่เจอครับหลงป่าแล้วเนี่ย
ๆอ่า
บอกแล้วไม่มี
บดคุ้งอยู่ไหนเอ่ย
ผมอยู่ในดินพี่กำลังขุด
อยู่ในดิน
หาเอา
แม่งอธิบายได้แบบชัดเจนมากครับทุกอนู
พี่
โอ
ความ
ถ้าพี่
เคครับ
รู้สึกเลย
มาใกล้ผมหัวจะลากลงไปในดินนะเป็นกีแดกให้หมดเลยฮะ
อันนี้คือ ดิจิมอนตัวใหม่ของเราเนี่ยครับ
โปเกมอนดิจิมอนมาเองสิ
ผม
อ้าวมิวไม่ถูกไม่ถูกของแพง
ผิด Game แล้วโว้ย
เออ อ๋อ เปล่านี่ก็เออแบบว่ากำลัง เรียกว่ากำลังเที่ยงคืนไงกำลังดี
โอ้พี่แพงพี่แพง
ไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่
บอสตัวเบอเริ่มเลยอยู่ข้างหลังพี่อะ
พี่เออเจอพอดีเลยครับพี่เป้
เจอเลย
ครับผมว่าไงฮะ
นี่นี่ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ตัวนี้เป็นบอลลูนครับ
มี
อ่ะ
ส stat ก็ค่อนข้างโอเคนะ
ช่วงนี้บอลลูนหาขึ้นยากนะพี่
อืมนั่นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนบริการเลยเนอะ
เออใช่
แม่ยากลำบากเออ
มันคนละบอลลูนกันแล้วไหม โอ้โหต่อกันจังเลย
<laughs> อะไรเหรอ
เฮ้ยตัวนี้ด้วยตัวนี้เราเคยเห็นกันในแบบเรื่องดิจิมอนเอ้ยโปเกมอนแล้วนะครับ
อ่า เคยเห็นแต่ไม่เคยสัมผัสไม่เคยจับใช่ป่ะกะเพรา
ดิจิมอนเลยเหรอ
ใช่ อาจจะมาจับงูเอ้า
แต่ผมอยากจะสัมผัส อยากจะจับอยากจะทัช
จะจับงูสักหน่อยตีเซียวตายเลย
เดี๋ยวเจอ
ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยอย่าเล่น กับงูเห่านะเว้ยกะเพรา
นี่ดีกว่า
มาหาพี่แบงค์ฮะตอนนี้
ทิสเซมสู้ไปชื่อทิสเซมใช่ไหม
เดี๋ยวผมไม่เปลี่ยนชื่อเมกาจูผมนะครับเป็นเมกาจูนะฮะ
เมกะจู
เมกกะจู
โอเคถึง Y12 แล้ว เราก็เริ่มการขุด Y12
เชตีโคตรแรงเลย
เขาไม่ได้ไปหาเพชรเฟยมันไปหาไอ้นี่มรกตบดคุง
จับ
ก็หามรกตมรกตจะต้องลึกกว่านี้ผมจะหา Y12 เนี่ย
เอ้ย ไม่มรกตต้องไปหาข้างใต้ไบโอมที่มันเป็นภูเขาอะนะ
เอ้าจับไม่ได้ skill นี้
ไม่เป็นไรนะ
เอื้อโอเคติดเอฟเฟกต์ไป
ภูเขาภูเขาอ่ะ โอ้โหบ้านใครกลางป่าเลยวะอลังการงานสร้างมาก
แบบแนว ถึงบอกครับ
อย่ายุ่งพี่เป้ของผม
เจอเหล็ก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 เจอ
ดูเหมือนเขาจะห่วงมากด้วย
เผาแม่งไม่ใช่ละ
เหล็กเจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็ก
เผา
เผาไม่ได้เป็นหินน่ะเอาละวาลาดแม่ง
บ้าน ห้าบ้านหินใช่
น้อง น้องพี่เป้ครับน้องเริ่มมวยแล้วว่าทำไมไม่จับโปเกมอนเลยสร้างแต่วงแต่บ้าน
เออนั่นนี่เรามาจับโปเกมอนกันบ้างไหม
โอเคเดี๋ยวค่อยผมขอจับขอขับเราจะทำเครื่องผลิตมิวทูและเครื่องผลิตมิวทูครับต้องใช้เพชรอย่างละ9 เม็ดด้วยทำ9บล็อกนะครับ
อือ ถ้าจับไม่ได้นะ รู้เรื่อง
โหยากยากนะ
จับเหลือ
อยากเห็นมิวทู
เอ
เดี๋ยวจัดให้
ออ้าว
มิวทูต้องไปคามิคาเซ่นะฮะ
โอ้จับไม่ได้อ่ะนี่
ไม่เล่นนานลืมหมดแล้วเดี๋ยวนะ
ใช่
เราออกไปบินสำรวจโลกเดี๋ยว
ลืมหมดทุกอย่าง
ไปกันเลยไปกันเลย let's go วู้
ถ้าจับไม่ได้
Let's go in now listen ผ
โอ้ ไม่จับแล้ว
ิด ขึ้นให้สุดต้องลงให้ม
โอ้โห
เออิ
ด
เล่นเร็วเลย
เออเออจะ เออเออเออ
It's going now listen
50 50
เออ
bird
50 30
จะจะเออจะเออ
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
เออจะโดนจับนะครับ
<laughs>
โอเค
ไม่เป็นไรพี่ประกันให้โบพี่เข้าใจเว้ยเออ ทีหลังก็อย่ากินหนักนะเข้าใจไหมเนี่ยวัดก้งวัดก้าดีๆนะ
อืม
ยังแม่งยังร้องไม่จบเลย
พูดถึงเรื่องอะไรกัน
เฮ้ยเจ้าหูตก
เอาพอไม่ได้ฟังเหรอ It's the now listen ผิด
นี่คือสภาพตอนไม่เมานะครับถ้าเมาจริงนี่ตายห่าพูดไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับ
อาจจะ เอ่มพี่ตื่นยังไง
ขึ้นให้สุดต้องลงให้มี It's going now listen
เอ้ย ไอตัวดิสเต็มนี่โหดว่ะอาจจะไม่โหดละเอือตาย
boy
เต่าเน่าออกมา
มันต้องดูทราดครับดูทราด
ดูท่าที่แบบไอ้พวกท่าสมัยก่อนพวกท่าโรมันนะพี่
ที่โดนเคี่ยนที่โดนเคี่ยนอ่ะ อ๋อมันไม่เคี่ยน
<laughs>
โอ้โห
แล้วโดนเคี่ยนจะหรอโอ้ โอ้ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เรากะจะเลทใช่ไหม
ไม่ครับไม่ใช่ครับมันเป็นเสียงเอฟเฟกต์ครับเมื่อกี้เปิดเป็นซาวไว้
อ๋อซาวนะครับ
อืมร้องโอ๊ยโอ๊ยเลยครับ
เออแม่งเอ้ย
เออ
เอออย่างนั้นแหละฮะอย่างนั้นแหละ
ซาวซาวครับ
ไม่ไหวแล้ว
โค้ดมันไม่เห็นใช้เพชรเลย
อืม อย่างเงี้ย
เออพี่โบ๊ทพี่เป้ทำอะไรกันอ่ะ
โอ้ย
<laughs>
เหี้ยเอ้ย
ผมบินอยู่ในทะเลทรายครับไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นครับ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกันเลยกำลังขุดทองอยู่ตอนนี้
นั่นไง
คุณ ไม่
<laughs>
ขุด
ใช่
นั่นไงจะเลย
ทองขุดทอง ขุดทองไปทำพวกวงบ้านอะไรเงี้ยไงเออทำเครื่องรีวิวทูเฮ้ยมิวทูมิวทู
อ๋อ อืมบ้าน
ไม่มี
ยัง
แม่งสวย
ใครตอบ
ไม่จบ
มากอะ
ยังไม่จบใช่ไหมฮะ
มีของอะไรโดบ้างชิป
โค้ดไม่เห็นมันใช้เพชร
หีบเก็บ
เราเคยสัญญาน้องเขาไว้ว่าพี่ว่าอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะอัพคลิปให้หมดเลยโปเกมอนอาทิตย์หนึ่งเลยเราทำให้ดูเลย
เลย
เออว่า
ได้ได้จัดไปครับ
พี่เป้ใช่ไหมตอนนี้40 part ยังจับได้แค่สองยังจับโปเกมอนตำนานได้แค่ตัวเดียวพี่
เฮ้ย ไอ
ผมว่าเกิน100 part แน่
<laughs>
เฮ้ยเราต้องจับให้ได้หมดเว้ยเออ
แล้วทั้งหมดมีกี่ตัวโปเกมอนในตำนานเฮ้ยนี่มันเต่าเน่า
เจ็ด
มีเป็น
อาจจะ
แปดตัว
สิบครับ
เป่าเน่า
เฮ้ยเต่าเน่าเฮ้ยเต่าเน่ามา
ฆ่ามัน
ไอโอก้า
สำเร็จโทษมันเอามันไปเฮี้ยน
ไอเอาการ์ดอนดิ
มันธาตุพี่
เอาละครับขอโทษครับ
ใช่
สำเร็จโทษมัน
โอ้บ้านเปรมเนี่ยส
เยี่ยม
ไลด์เต็มเลย
กินแอปเปิลระหว่างที่บินอยู่เอี้ยติดคอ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 
สมหน้าพี่อีเทมเผา
<laughs> เอาซะฮาเลยนะ
เกือบตายนะฮะตกเลยอะตกลงมาเลยอะลองกินอาหารระหว่างที่บินดูดิ
สู้กัน ไม่ใช่พี่ฮะตกก็ต้องซ่อมนะพี่ระวังนะฮะ
ได้ครับได้โอ้ยทำไมตาย
เออ
พอซ่อม
เรียบร้อ ย
พี่เป้ครับพอซ่อมเสร็จแล้วต้อง
ต้องที่สูง
อ้าว
พี่เป้ครับพอซ่อมเสร็จต้องช้อนนะพี่
อุ้ยพียศเกือบตายเลยเว้ย
อ่าครับ พอช้อนเสร็จต้องมีดด้วยป่ะฮะ
โอ้ยพี 5,000
แล้วก็แทงพี่ครับ
<laughs> พี่มีดมี
อะไร
ด้ามหนึ่งเนี่ยครับมีสี่ฟันใช่ไหมฮะ เอ้ยนั่นมันซ่อมนี่หว่าเออถ้า
เดี๋ยวครับผม
อะไรครับ
ผมได้อะไรไม่รู้ครับ
ก็เพราะว่าพี่ผมตามมุกคุกพี่ไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้อยู่ๆผมก็พีพีชนะและคราวนี้มันก็บอก you beat a boss คาบี้อะไรวะ
ได้บอสไง
มันก็
อ๋อ
ได้ของไง
จะได้ของมาเย่
item rare
โบ๊ทคุณครับ
ครับ
ซ่อมหนึ่งอันนะมีสามงามไหมแบบผมแทงโบ๊ทคุงสามทีมีสามรูแปลว่าอะไรครับ
เออ
เออเออ
มันคล้ายๆกับประเภทแบบยาวยาอีกทนอะไรพวกนี้แบบ
เออ
ไม่ครับประมาณว่าแทงเข้ารูเดิมไหมครับ คุณครูไม่ตอบมุกให้อ่ะร้องไห้แป๊บกูดำดินแล้วกูอยู่ในดินแล้วบาย
ไม่ มุกนี้ไม่ปรึกษากันก่อนนะพี่ใครจะไปรู้วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วถ้า
ไอ้เหี้ยเหี้ย
ครับตอบ
แล้วมุกไม่เคยเล่นด้วยนะมุกไม่เคยเล่นกันด้วยมุกนี้
ประเด็นก็คือถ้าสมมติพวกพี่นี่เล่นมุกนี้กันเองมันแบบว่ามันจะแบบ
กูจะรู้ไหมเนี่ย
ติดเรทไปหน่อยไหมครับหรือแบบคนอาจจะเข้าใจผิดได้ว่า
ไอ้ พี่ไม่ค่อยติดเลนนะเว้ยส่วนมากนะ
เฮ้ยพี่โบ๊ทพี่เป้มีอะไรสัมพันธ์ลึกซึ้งกันหรือเปล่าอะไรพวกนี้
เออไม่มีฮะ
ไม่ใช่แล้วนะ
ใช่ผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนคงเชียร์อยู่ครับ
โอ้เขาคิดนะฮะตอนเนี้ย
ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนครับ
คลิปนี้นะใครที่ดูนะครับอยากให้พี่โบ๊ทพี่เป้จิ้นกันบอกเลย
เอ้ยถุยกะเพราเอ้ย
ใต้คอมเมนต์ครับ
ตายกู
ว่าโล
ไม่
กมันอยู่ไม่ได้ก็เพราะเองไงแหละ คนเขาเริ่มจะลืมๆกันแล้ว
นั่นแหละเรามากลับมาเลือกฟื้นกันนะครับนั่นแหละ
เองอย่าไปขุดขึ้นมา เองอย่าไปขุดขึ้นมาเด็กช่วงนี้
อ๋อเรื่องนี้ไงโบ๊ทเรื่องนี้ไงโบ๊ทเรื่องที่เรื่องใหม่ๆเนี่ยเรื่องเนี้ยอะไรนะกะเพราสีเขียวอะไรน่ะ
เอ
กระเป๋าดิ
ที่มีคนเขาพูดกันอ่ะ
อ
เดี๋ยว
เอออะไรใบกะเพราสีเขียวอะไรน่ะเออคุ้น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 
กะเพราพี่ กะเพราพี่กินอะไรเงี้ยไงที่เห็นเขาพูดกันอยู่
เออกะเพราสีเขียวเอ้ยไอเต่าเน่าสำเร็จโทษมันเดี๋ยวนี้ มันไปเคี่ยน
ไปเที่ยนนะ
ตีแม่งล็
เอาไป
อกสไลด์สแลม
อุ้ยนี่ตัวอะไรอะครับอาจจะ
เรียบร้อยครับ
มันตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ไฟก้อนครับ
no อ๋อเอ้ย
สามารถขี่ได้ด้วย
คลี
และสามารถลงได้ด้วยอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โห
ลงแรงนะครับ
กูจะไม่ทำแบบเมื่อกี้ละ มันเป็นวิทยาทานไงเผื่ออยากเห็นอะไรเงี้ย
อ๋อวิทยาแทน
อ๋อนึกว่าวิทยาทานนึกที่ผมคิดว่าคล้ายๆวิทยาศาสตร์อะพี่
น้องก็เอามานี่หน่อยครับ
ครับผม
คิดถึงอ่ะมานี่หน่อยครับ
ใช่ ไป
ผมมีคำถามชาวจะมาถามครับ
คำถามชาวนี่อ๋อโอเคว่ามาเลยครับ
ถามว่า
คำถามได้
ถามว่า
น้ำของเหลวอะไรเอ่ยที่ร้อนครับ
ของเหลวอะไรที่ร้อนน้ำร้อนเนี่ย
ตอบช้าไปครับนี่คือคำตอบครับ
ลาวา
เดี๋ยว
ลาวา
โอ้ชีตไปเราเกิดไหนวะเนี่ย
โอ้ยชีตไปพี่เป้ผมไปเซเว่นไม่ได้นะ
เอาอยู่ไหนอะ
อ๋อโอเค
ครับ เริ่มหิวเบอร์เกอร์แล้วตอน
ไอ้นอนอยู่แถวนี้แล้วไม่ใช่เหรอมันต้องมาเกิดตรงนี้ดิ
พี่เป้ครับผมเริ่มหิวเบอร์เกอร์แล้วพี่ตอนตีจะตี 3แล้วเนี่ย
ตอนนี้ตีสองครึ่ง
พี่
หิวเบอร์เกอร์เหรอ
นะตี
กะเพราเริ่มหิวใช่ไหม พูดโอ้ย damage สะท้อน
กะเพราพูดคำว่าแฮมเบอร์เกอร์ให้พี่ฟังหน่อยครับ
ชีสเบอร์เกอร์
พี่มันไม่มีโปรแกรมเสียงไงมันไม่ได้
อ้าวโอเคครับเดี๋ยวมา
ร้องเพลงพี่เอกดิกะเพรา
โอเค ฮะเราก็
ร้องเพลงพี่เอก
กลับมาอัดใหม่ครับพร้อมกับโปรแกรม Auto-Tune
ร้องเพลงร้องเพลงพี่เอกนี่กะเพราพี่เอกอะเบอร์เกอร์อะไรเนี่ยเพลงของเลดี้กาก้า
พี่เอก <laughs> เอ้ยมันของพี่ออยครับ
เออของพี่ออย
ไอ้ที่มันอะไรอ่ะอ่ะอ่ะปะปิยา อ่ะอ่ะซับซักผ้าอ่ะอ่ะอะไรนี่แหละเออ
อ่า
มีซักผ้าเลย
เพลงอะไรวะ โอ้ยเหนื่อยกับการอยู่ในนี้มากเลยเป็นการแคส
เฮ้ยพี่เป
Game ที่เหนื่อย้มาก ครับผมอุ้ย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 อะไรครับ
แล้ว วู
โอ้ยเต่าเน่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก
้
โอ้ยอย่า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 
เฮ้ย
เดี๋ยวยอม
กะเพรา
ทำอย่างนั้นไม่ไม่ไม่โมไม่ไม่
กะเพรา
ไม่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
กะเพรา
ไม่
อย่า
เรียบร้อย
โอ้ย frame rate เหลือหนึ่งโอ้ย frame rate เหลือหนึ่งเอ้ยเอ้ยกะเพรา
ไม่ได้กลับมาล้างแค้น
พี่เป้ครับเดี๋ยวผมเข้า Data อย่างพี่เป็นเรื่องของกะเพราทิ้งก่อนครับ
จะ
ค้างโอ้ยแม่ง overload เลย
เดี๋ยว ผมยังไม่ได้อะไรก็เต่าเน่าเลยนะครับ
โอ้โอ้โอ้ค้างค้างค้างโทษทีครับกะเพราปล่อยเต่าเน่าฮะ
ไม่ได้ปล่อยนะ
แล้วเมื่อกี้มันค้างได้ไงิ
จร งๆ
กี่ค้างได้ไงวะ พี่เมื่อกี้กะเพราได้ปล่อยวะ
เนี่ย ไม่มีใครทำอะไรเลยเมื่อกี้กะเพราแม่งตีพี่ใส่ลาวาอยู่ทำร้ายพี่
ใช
ค้าง
่ yeah
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
โจมาปิกาจู
มีกระจูคล้ายๆจู่อะ
จะ
น้องกะเพราพูดไม่ชัดขออีกทีนี้
ปิกาจู
มีอะไรนะมีอะไรนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วปวดท้อง
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยการหัวเราะ
โอ้ น้องๆคงจะรู้สึกเหมือนผมนะครับว่าฟังแล้วรู้สึกปวดหัวปวดกระบาลมากขึ้นเลยนะ
ฮัลโหล
What's up man? What's up guy? What's up? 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 What's up?
ชีพหายแล้ว
What's up? What นี่โปเกมอนตัวใหม่มาร้องไงพี่ What's up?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 
ตัวอะไรครับมันต้องแรปโยมากแน่ๆเลยนะครับน่า จะเป็นพวกฮิปฮอปนะ
What's up? What's up? What's up? แรปเอกแรปเอกนักร้องน้ำใหม่
ผมชื่อเอกชื่อเอกมีดีกีดีดูตัวที่เดี๋ยวจับแบบจับคิดดีทำดี
แรปเอกแรปเอก
เออนั่นแหละ
คิดดีทำดี
ผมชอบคนที่มี
เฮ้ย ไม่ผิด
อะอะไรนะขออีกทีขออีกที
เปล่าเปล่าเปล่า ไม่มีอะไรครับ
ฟังไม่ค่อยชัดนะครับสำหรับคนที่ฟังไม่ค่อยชัดเมื่อกี้ก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ
<laughs>
ผมว่าไม่ได้ยินเหมือนกันนะครับเลยอยากจะให้น้องๆช่วยกันฟังนะครับว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรครับ
โปรดว่าเธอฟังฉันหน่อยอย่าเพิ่งเมินหนีไป
โอเคเรา
ตัวฉันยังไม่ทันได้คิด
เฮ้ยผมรู้เลยครับว่า
ที่ทำให้ฉันเสียใจเบเบ้
เพราะฉันหล่อไปเบเบ้
คนละเพลงนะพี่
ฉันผิดเอง
อ่ะเหรอ
โดยไม่ได้ตั้งใจ
ต้นเหตุที่ฉันหืนนั้นสัญชาตญาณสั่งฉันให้เธอโปรดเข้าใจ
คนละเพลงนะพี่ นั่นเป็นเพลงคุกเข่า แม่งเมื่อกี้ร้องเพลงฉันหลอกไปอยู่ดีเป้
เดาได้ไหม ชา
รู้ปะ
ฉันคอลอนอ่อนวอนอะไรนะพี่อะไรนะ เผาร้องเนี่ย
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนอย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
ทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ เฮ้ยเจอเพชรแล้ว1 เม็ดเจอเพชรละ2 เม็ดเจอเพชรละ3 เม็ด
ปลดสายเสื้อ
เจอเพชรละ4 เม็ด
เยี่ยม
ใน เพลงนี้ร้องไม่ค่อยเก่งครับต้องไปถามคนเคนคริซี่ครับ
แล้ว
ใช่
มันคงไม่มีประโยชน์พอโดนเธอเตะใคร
ไอ้ยา
แต่ถ้าตัวเธอด้านล่าง
ใคร
กะเพราโดนเตะ
ใคร
ไม่ไหวแล้ว
เน้นย้ำเน้นย้ำ
ตอนนี้มีไข่อยู่ในมือกูจะปาใส่หน้ามันดูเนี่ย
ใคร
ชีสเบอร์เกอร์
ชีสเบอร์เกอร์
หิวแล้วตอนนี้ damage กำลังรุนแรง
ตอนนี้ใครโพสต์รูปอาหารจะสาปแช่งมัน
โอเค ฉันขอสาบแช่งคน
ที่ชอบแย่งแฟนคนอื่น
ให้กลำกลืน
อะไรวะ
ฉันหิว
น้ำตา
ฉันมาทวงข้าวฉันคืน ฉันไม่เคยแย่งข้าวคนอื่น
อ๋อพี่
ถูกเพลงป่ะ
ตกลงเรามาเล่นเกมหรือร้อง
พี่เป้หิวใช่ไหมครับ
ครับผม
เพลง
ไม่หิวตอนนี้หิวคือร้องเพลงปลอบใจอยู่ไง
อ๋อ เราเพลงปลอบใจความหิว
มีอะไรกินมั่งอ่ะ
มีครับ
นี่ท้องร้องอยู่เลยนะเนี่ย
เหมือนกันพี่ไม่ใครพูดว่าชีสเบอร์เกอร์เนี่ยแม่งเอ้ย
เนี่ยครับ
ไม่รู้นะ
ชีส
โอ้ยใครฉีด
เบอร์เกอ
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะอ๋อตัวตกใจหมด
ร์
อย่าไปสนใจครับก็แค่แมลงปีกแข็งตัวหนึ่งอะ
เลย
ไฟกันมา
เฮ้ยตัวผมนี่มันขยายมันไอ้นี่ได้อีกไหมครับ
พี่
มันต้องไปจับตัวที่มันตัวใหญ่ๆอยู่แล้วครับ ถ้ามันอย่างนี้มันก็ขยายได้ไม่มากครับ
เดี๋ยว
ถ้ามันเล็กมันก็ใหญ่ได้ไม่มากหรอกครับ
ใช่ ใช่กะเพราต้องไป
แต่ถ้ามันใหญ่อยู่แล้วเนี่ยมันจะใหญ่มากนะฮะ
กะเพราต้องไปผัไอ้เนี่ยฮะต้องไปร้านสะดวกซื้อนะแล้วบอกว่าแว่นขยายสักอันหนึ่งครับ
เอามาส่องดูครับจะรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นในทันที
อ๋อแบบว่า
ใช
มันต้องสไตล์แบบยาวใหญ่อึดทนอะไรพวกนี้ไหม
่ ใช่
ใช่ครับผมครับ
ใช่แบบสูงใหญ่
อ๋อ
อะไรประมาณนี้นี่ผมพยายามกบให้ติดเลทนะพวกพี่เริ่มติดเลทกันแล้วนะ
อะไรยืด
ไม่ยาวใหญ่อึดทนมันเละตรงไหนแล้ว
ไอ้ยทุกคนเขาคิดเหมือนพี่เว้ยทุกคนเขาคิด
เออ
พี่โบ๊ทก็
เหมือนพี่
พี่ไม่คิดเหมือนโบ๊ทนะเว้ยพี่คิดเหมือนกะเพราแต่กะเพราอะคิดเหมือนโบ๊ทเท่านั้นเองแต่พี่ไม่ได้คิดเหมือนโบ๊ท
เฮ้ยไดโนเสาร์จับดีกว่า
โปเกมอนมีไดโนเสาร์ด้วยปะนึง
เอ้ยจริงๆกอซิลล่าเนี่ย
ปะนึงมรกต
ก็ซิล่า
สู้กันฮะพี่เป้ฮะ
จับ
สู้อะไรครับเดี๋ยวให้โบ๊ทมาเป็นสักขีพยานการสู้ของเราครับ
เออไม่เกี่ยวผมนะ
เอาแล้วสู้กันในห้องสินะครับ
พี่สู้ด้วยอันนี้นะครับ
ต้องหามรกตมรกตหายากมากครับตอนนี้
ผมสู้ด้วยอันนี้นะฮะพี่เป้ฮะ
งั้นเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นธนูแป๊บ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็น
เชด ผมได้ไดโนเสาร์แล้ว
ดาบเพชรแบบ
อะไรนะ
ได้ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์งั้นเหรอ
จะ
เล่นที่เพอ
เลย
เล่นที่เพอ แม่งลบมันนี้ไปละ
ฉันขอร้องอ้อนวอนเธอที่อย่าไปทิ้งตัวลงเก่ากอดขาเธอเอาไว้จะรู้ว่าเธออย่าไป
อาจจะ เน่ ผมบอกแล้วมันคือไดโนเสาร์ครับ
มันคงไม่ประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยเฮ้ยร้องไม่ทัน
เธอดีของเรายิ่งหอมความไหม
ดีความหมาย
เฮ้ยตัวอะไร
โปรดอย่า
ได้โปรดอย่า
อ่ะ
ทำร้าย
จากฉันไปได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยเด้าได้ไหมเด้าได้ไหม
โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
เกี่ยวปะ
ดาว ดาว
ได้ไหม ใครนะครับที่เริ่มรำคาญกะเพราเหมือนพวกพี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ
ส่ง SMS มาได้
ก็ต้องฟังครับ เดาได้ไหม เออพี่เบ้เล่นกีตาร์เออ
เล่น
ดีดดีด
กูเล่นได้เพลงเดียวนะฮะผม
เพลงอะไรอ่ะ
ตกลงพี่แคทเขียนพี่เล่นกีตาร์ครับ
เพลงเบาๆครับ
เอา
ให้
เมื่อกี้
ฟัง
รักกัน
ได้ยินพี่ร้องไหมครับเมื่อกี้พี่ร้องไม่
เบา
เออ
เมื่อกี้ได้ยินพี่ร้องปะ
ได้ยินพี่เบาๆฮะได้ยินอยู่ครับเมื่อกี้
ใช่มันเบามากอาจจะไม่ได้ยินนะครับ
ใช่ ใจ
ๆ
หนึ่งใจ
นี่มุกใช่ไหม
ใช่ไหม เธอต้อง
เฮ้ยกะเพราขำเลยเว้ยกูชนะแล้ว
มน พี่ครับอย่าร้องครับอย่าติดลิขสิทธิ์ครับอย่าร้องอย่าร้อง
เปล่าแต่เมื่อกี้คือเพลงนั้นจริงๆนะเพราะคอร์ดมันคอร์ดนี่แหละ เฮ้ยนี่มันปราสาทกลางทะเลทรายเดี๋ยวก่อนสำรวจก่อน
พี่เป้กำลังนะครับฝึกร้องเพลงนะครับ
นี่เราทำอะไรวะเนี่ย
ขอบแฟน10,000 sub นะครับ
กูพูดตอนไหนวะ
อ๋อ
เอามาว่าใช่แล้วกันนะเออเอากูอตามไปก่อนแล้วกัน
เอา
มรกตจะแล้วมรกตมรกตมร
10,000 ซับ ไปเลี้ยงดีกว่า
เอ้ยเลี้ยงอะไรเลี้ยงกินกันเองเหรอ ไม่ 10,000 sub
ใช่ ครับ เฮ้ย
พี่จะทำคลิปขอบคุณมัน
ตัวอะไรข้างบนน่ะ
หืม
อะไรไดโนเสาร์นี่มา
เดาได้ไหม
เยี่ยม
นี่
ฉันนะ
ตัวนี้เวลน้อย
พี่มีเพลงจะมอบให้เว้ย เธอกับฉัน จะเดากันท่าอะไร ให้มัน มากมาย
กูว่าจับได้อยู่แค่คีย์นี้แหละ
ให้มัน
กูว่าอยู่ได้แค่คีย์นี้แหละ
วุ่นวาย
อยู่ได้แค่คีย์นี้แหละ
เพียงเธอนั้น ใส่กัน เบาๆพอให้สองเรา
แรงๆไม่ได้ฮะ กูพยายามไม่ติดเลยนะแต่กูเริ่มจะไปเองเลยย่ะ
มากมายในตอนนี้โอ
ฮู
้
้
บางเวลาไม่ทันใจแต่เธอเซตไว้ บางเวลาฉันเข้าใจ แต่เธอเดาไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียใจ
ปล่อยมันไป
รอน้ำต่อไปก่อนนะ
มีเวล
เดาจะถึงสัก
เดากับ
า
นิดถ้าเธอนั้นคิดถึงใคร
ฉันสักพัก เดากันตามสบายเลยเจอกันในความฝัน
ในความฝัน
ในความฝัน
เดาเดาไปมามาดูบอกให้ฉันได้ฟังว่าเดากันตรงไหนกูร้องมั่วแล้วครับขอโทษครับ
ก็แค่เดากันเบาๆ กูว่าช anel มันโดนแบนคลิปนี้แหละ
เฮ้ยตัวนั้นตัวอะไร
อุ้ย เอ้ยใช่ลาวานี่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวเรา cover เพลงเมื่อกี้ขอบคุณ10,000 sub กันเลยปะ
ไอพี่
เดี๋ยว
เฮ้ย
เยแล้ว
พี่ไปแต่งเนื้อร้องใหม่ก่อน
10,000 sub นะครับ
ผมเจอตัวอะไรไม่รู้ว่าเท่จังเลย
ขอ
ไม่10,000 sub นะครับเพื่อจะเปิดกล้องขอบคุณนะฮะทำคลิปขอบคุณนะครับ
จริงเหรอยังไงบ้างเดีย
เออ ก็คุยได้ตรงนี้นะ ก็10,000 sub แล้วครับผมจะเปิดกล้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็จะให้ถามคำถามมาว่าจะเลือกแม่งเลย20-30คำถามอ่ะแล้วก็ถามกันมาเลยครับว่าจะถามไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่อีนี่อีนู่นอีนี่อะไรอย่างนี้
อืม ของโบ๊ทยาวเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เอ
เอ อ
เออ
อแขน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 เออแขนแขน
อ๋อพี่โบก็จะบอกว่า 4 นิ้วครับ
อ่า เออสี่